ตรงท่อ
จริงเลย น้ำมันเครื่องเลย ล้างออกไหมเนี่ย
เป็นลิแม่แล้วมันไปล้วงในท่อแล้วเอาป้ายหน้าตัวเองล่ะ
เต็มที่การแสดง
เต็มที่
โอ้โห
เฮ้ย
ใครวะกูขอดูหน้าหน่อยดิวะ
เฮ้ยดูดูให้กระจะกระจะดูให้กระจะกระจะ
โอ้
เฮ้ย
อีค้าง
ไอ้
เฮ้ย
ค้างค้าง
เอ อ
เดี๋ยวไปครับพี่
อี
มึงมาได้ยังไงเนี่ย
ได้ครับ
ไอ้ค้าง
พวกมึงมาได้ไงเนี่ย
เฮ้ย
อีค้างอีค้าง
ครับ
มึงมาหากูดิ
มึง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 นี่วะมึงนี่วะ
เฮ้ย หยุด หยุด
เฮ้ย
มึงนี่วะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย help me ช่วยด้วยพวกบ้า help me help me ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยไอ้พวกบ้า ไอ้พวก ไอ้พวกบ้านนอก help me
มึงขอใครช่วยกูนั่งพักกันตั้งนานแล้ว ไม่มีใครตามมึงหรอก
สภาพไม่เหมือนคนเลยนะพวกมึงเนี่ย นี่มึงไปเอาขนแดนเซอร์มาที่ไหนมาใส่ดะ
ทำไม
มึงบ้าไปเลยไอ้ขุนฮะ ไอ้ขุน ไอ้ขุน ไอ้ขุนข่วยขอดไอ้ขอดมีข่วยขุนไอ้ขุนมีข่วยขอดไอ้ขอดมีข่วยไอ้ขุนมีข่วย
มึง
เออเดี๋ยว
ขอด
อย่าเรียกชื่อพวกกูอย่างนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวรอแป๊บนึง มันไปทำอะไรของมันวะ
กูยืน ไอ้ขุนยืนคู่
เจ้าภาพเจ้าภาพเรียก
กับไอ้ขวย
ไม่มาก็ไม่ได้เดี๋ยวให้กูออกอีก ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้ยมึงกินไม่หยุดเลยเนี่ย
นะ น้องปทุม ขอบคุณได้ครับน้องปทุม
พูดมันกูตบ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โหทรงผมมึงนี่มึงไปซื้อจากร้านไหนมาวะเนี่ย
เฮ้ย
เรื่องของกู
เฮ้ยพี่แนท กูรู้เหลี่ยมแล้ว
ทำไมครับ
พรุ่งนี้ มอมเจ้าภาพตั้งแต่หกโมงเย็นเลย
ทำไมครับ
พอเมาแล้วใจป่า เมื่อกี้ให้กูร้อยหนึ่งคุยไปคุยมาให้กูมาห้าร้อย เมาและใจป่าเดี๋ยวกลับบ้านไปไปค้นในครัวกินไข่เจียวอยู่เลยเนี่ย
โอ้ยค้างมึงสวยว่ะ
แม่ มึงมากันได้ยังไงเนี่ยฮะดูสภาพของพวกมึงสินี่ไอ้บ้านนอก มึงแต่
นี่มึงลืมกินโคลนสาบควายไปหรือค้าง ทำไมมึงเป็นอย่างนี้
เสื้อมึงเนี่ย ใส่ไส้อะไรของมึงกันแน่
มึงจำได้ไหมที่มึงเคยพูดกับกู
คู่อะไร
ที่ทูวันกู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 แค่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 เขียนมึงจำได้ไหม กูจะบอกอะไรให้มึงฟังนะ มึงเนี่ยมันหลงแสงสีมึงกำลังหลงระเริง มึงคิดดูมึงลืมแม่แม่มึงกล่อมเกลี้ยงแล้วมึงไม่ไข่ในหำ
หิน
มันก็ไข่ในหิน แม่ตั้งท้องมาตั้งเก้าเดือนแม่ทั้งเจ็บแม่ทั้งแสบบางทียังเป็นผื่นคันพอมึงคลอดมาแม่เลี้ยงมึงมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย
อืม
จนตอนเนี้ยหอยมึงเท่าฝาบ้าน
อะไรเนี่ย
มึงมันหลงระเริงกำลังเห็นกงจักร
เป็นอะไร
เป็นสองดอกจิก
อื
มึงจวดเจ็ดดอกจิกได้นี่มึงแดกทั้งวงเลยนะ
ไม่ใช่ไพ่
กูอะไรจะสอนมาเนี่ย
มึงจะเล่นไพ่ไปเล่นกับแม่สมนึกนู่น
เอออ้าว
เอาอย่าวนหาเขาเยอะ
ไอ้ขุน มึงมาได้ไงเนี่ยดูสภาพพวกมึงสิ มึงแต่งตัวเข้าไปได้ยังไงเนี่ยไอ้ขุนมึงไปเอาชุดที่ไหนมาใส่เดี๋ยวฮะ
ทำไมกูแต่งตัวไม่หล่อตรงไหน
นี่มึงเข้ากรุงเทพมึงรู้ไหมว่าเพลงกรุงเทพเนี่ยถ้าเขาไม่เห็นมึงเนี่ยคนกรุงเทพถ้าเขาไม่เห็นมึงเขาจะหาว่ามึงกับบ้านนอก
มึงรู้ไหมเนี่ย
ตลาดล่าง
จ้า
มึงแต่งเข้าไปได้ยังไงกูถามมึงหน่อยเหอะฮะมึงใช้อะไรคิด วิกหัวมึงอะฮะอย่าให้กูเห็นมึงใส่อีกนะ colorful colorful ใส่อย่างกับนกหัวจุก มึงคิดว่ามึงน่ารักมากเหรอกูถามมึงหน่อยเหอะขนตามึงติดเข้าไปได้ยังไงฮะ ขนตาเนี่ยมึงติดได้ยังไงสีชมพู สีเหลือง ติดได้ยังไงทาปากสีเขียวมึงคิดว่ามึงเป็นใครฮะคนอื่นสวยๆเนี่ยเขาทายังรอดน้ำหน้าอย่างมึงเนี่ย ทาเหมือนไปดูดขี้มา โอ้ มึงแต่งตัวเนี่ยนะเขาจะบอกว่ามึงในบ้านนอกกะโหลกกะลามึงนี่บ้านนอกบ้านนอกจริงๆ
ที่มึงด่าเนี่ยมึงด่ากูเหรอ
กู
ชิบหายขาเขียวเป็นเอเลี่ยนเลยมึงอะ
แล้วกูผิดตรงไหนเนี่ย
มึงเอาขนนกแดนเซอร์ที่ไหนมาใส่
มึงอย่ามาจับนะ
ทำไม
ขนนกนี่ไม่ธรรมดานะ
ทำไม
ถ้าใครใส่แล้วก็
เป็นยังไง
มันจะเป็นอย่างนี้ music
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยมึงพูดจริงพูดเล่นเนี่ย
มึงพูดจริงเหรอเนี่ย
ลา
กูไม่เชื่ออ่ะ
มึงไม่เชื่อใช่ไหม
กูไม่เชื่อหรอก
งั้นมึงลองดู
เฮ้ย เอ้าเฮ้
กูจะไปจะไปเชื่อได้ไงกับอีกแค่นกอันเดียว
ย
โอ้โห สเต็ปมาครับ
พอ
เฮ้ย น่าเหลือเชื่อเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เด็กมึงลองสิ
บ้าหรือไง ไม่ใช่
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อจริงๆ
เลิกเล่นละ
โอเค พอเอาแค่นี้พอ พอแล้ว
จะเลิกก็เลิกซะอย่างนั้นแหละ
ไอ้ขุน
กูมาตามกลับบ้านแม่มึงป่วยหนักแล้ว
ธุระอะไรของมึงเรียกตามกูกลับบ้าน
แม่คล้อยแม่มึงป่วยหนักไง
มึงบอกว่าแม่กูป่วย
ใช่
ไอ้ขุน มึงนี่โง่ยังไงมึงก็โง่อย่างนั้นจริงๆเลยนะแทนที่มึงเนี่ยมีเงินมีทองอยู่ใกล้แม่กูมากที่สุดมีเงินแทนที่จะพาแม่กูไปหาหมอ กลับไปซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์มาใส่ทุเรศทุลังจับกังอย่างพวกมึงเนี่ยมึงใช้อะไรคิดฮะมึงโง่ยังไงก็โง่อย่างนั้นจริงๆชิบ ไอ้ขุน สิ่งหนึ่งที่กูอยากจะบอกมึง มึงช่วยเอาผมไปไว้ที่อื่นได้ไหม
ผมอะไร
หน้าม้าของมึงนั่นน่ะ
มีหน้ามาด้วย
ไม่ใช่หน้าม้าบนหน้าม้าล่าง
แล้วหน้ามาล่ากูจะมีได้ยังไง
มึงมี
กูมีตรงไหนวะ
ข้างล่างนั้นน่ะ
อุ้ย
เอากูฝากไว้เอาไปทำอะไรนะ กูฝากกูเฉย
โอ้โห โอ้โห โอ้ยพอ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 ดกดำ
ทุเรศ ไอ้ขุนมึงมาตามกูกลับบ้านกูเนี่ยมาไกลเกินกว่าที่กูจะกลับไปแล้วและอีกอย่างนะที่คำค้างมาอยู่ที่นี่เนี่ยกูไม่ใช่น้ำค้างคนเดิมกูคือคุณนายน้ำค้าง ที่อยู่ตัวคนเดียวพ่อแม่ไม่มีและมึงฟังไว้เลยนะมึงทั้งสามสี่ตัวเนี่ยกลับไปบ้านไปดูแม่กูถ้าหากว่าแม่กูป่วยก็พาแม่กูไปหาหมอแล้วก็ไม่ต้องมาหากูอีกเพราะกูไม่ใช่หมอและจำไว้ด้วยนะไปบอกแม่กูด้วยว่ากูน้ำค้างคนนี้ไม่จำเป็นต้องนึกถึงแม่เพราะนมแม่เนี่ยมันไม่มีวิตามินกับกู ไป
อีกครั้ง โอ้ทำไม
สร้างความเสียใจให้กับเจ้าขุนเป็นที่สุดครับ
คนลืมตัวถอยบัวลืมตีนใช่ไหม
หัวใจระริก รักพลิกล็อกรุ่งฟ้าโดนหลอกอีกแล้ว ท่านฟังทางนี้ผมจะชี้แนวรักผมหมดแววทวิน ไม่ตื่นไม่เต้นแม่มึงจะเป็นหรือตายเพราะสติมึงอยู่ใต้อุ้มตีน
เอาไงเพื่อน
กลับบ้านเลย
ไป